สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็ลุงเสือตื่นแล้วค่ะ หลังที่แอบไปงีบมานะคะทุกคน <laughs> ต่อค่ะ นี่ กันนะคะ วันนี้ทำคนเดียว อันนี้นี่ข้างในนะคะ ที่คนได้อยากรู้ว่าเป็นประมาณนี้ นี่จะเป็นห้องน้ำเดี่ยวๆเลยนะคะ นี่ อีกห้องหนึ่งจะเป็นคล้ายๆกับห้อง ห้องเดิมจะเหมือนห้องน้ำที่ ที่ใช้อยู่ประจำ จะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลย ลักษณะอย่างนี้เลย เหมือนเลยแหละไม่บอกว่าคล้ายๆนะคะ เหมือนเลย นี่ข้างใน แต่จะดูกว้างกว่าหรือเท่ากว่า กว้างกว่า หรือเท่ากัน กว้างกว่าเนาะ กว้างกว่านะคะ
เอาลูกปูน
ส่วนภาษาก็ กินขนมอยู่ <laughs> หลังที่ ผสมปูนเสร็จก็กินขนม
พนักงานผสมปูนเนาะ
อ่าพนักงานผสมปูนนะคะ
ว่างก็นั่งกินขนม
<laughs> ว่างก็กินขนมได้ ตอนนี้ลุงก็พักแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ลุงอยู่ไส
นี่คือละ
อืม พักแล้ว
นั่งนั่งอยู่น้ำพระเจ้า
พักรถแล้ว พักก่อน เพราะเดี๋ยวจะไม่ไหวอ้าว
เที่ยงพอดีเนาะ
แม่น ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมง เดี๋ยวร่างกายจะไม่ไหวนะคะ ต้องพัก
แล้วแล้วคือ
เกียร์แล้วเหรอบอก
เอาตัวแล้วแล้วของเปล่า
เออ นี่เราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ดูไปเรื่อย
พอละ แอบบ่เห็น
ๆได้ค่ะ นี่นะคะ ลุงอยู่ตรงนี้ตอนนี้ โอ้ย มาสอนอยู่นี่ก็บ่บอกเลย นั่งเจ้าเนาะเจ๊แม่อยู่นี่
พี่น้อยเป็นคนที่นิสัยดีมากๆไม่เจ้าชู้ไม่อะไรเลยคือทำงานเพื่อครอบครัวตลอดนะคะ
อ๋อนกยูง อ๋อนี่นกยูงโอ้
ค่ะ
ก็
ยมาแล้วคนสวย
<laughs>
เอฟซีเพียบ
ก็จะเป็นเหมือนกับว่า ทุกคนคนนึงเนี่ยมันอย่างป้าพูดว่าทุกคนก็ทำงานโรงงานก็เยอะนะคะ
ครับ ครับ
ทำงานโรงงานหาเช้ากินค่ำเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่าครอบครัวนี้นี่คือแกเลี้ยงลูกคืออยากให้ลูกแกได้ดีอ่ะ
อืม
ถึงแม้บางคนอาจจะไม่อย่างใจทุกอย่างหมด แต่ก็อยากให้ครอบครัวของแกแบบดีขึ้นมา จากที่ไม่มีอะไรเลย แต่ก่อนที่เลี้ยงลูกอ่ะแกเล่าให้ฟังอ่ะใหม่ๆเด็กๆนะคะกินนมข้นหวานผสมน้ำร้อนเนี่ย
อืม
กินนมข้นหวานเนี่ยค่ะ
นี่คนนี้บอกโอ
แล้วไม่ไม่ไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกอ่ะ
้ นกยูงกินนมข้นหวานเลยนกยูงทำไมถึงสวยขนาดนี้อะ
ต้อง เขาเรียกว่านมข้นหวานตามมะลิอ่ะเนาะผสมน้ำแล้วเอาใส่ขวดให้ลูกดูด
อืม
แรกๆลุงก็เริ่มมาเก็บตังค์
ครับ
ซักผ้าให้ซักมือตลอดค่ะซักมือตลอดเป็นคนที่ประหยัด
ครับ
ประหยัดมัธยัสถ์
ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวนะคือไม่ได้ซื้ออะไรที่มันฟุ่มเฟือย
ครับ
มัธยัสถ์
ใช่มัธยัสถ์แล้วก็เป็นความเก่งที่ ไม่กินไม่เที่ยวใช่ไหมแล้วก็ลูกเนี่ย
เก่งนะ
ลูกเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะลูกตั้งใจเรียนแล้วก็แกก็ตั้งใจที่จะเก็บตังค์ทุกอย่าง
โจ ขอหน่อยหน่อยนึง ตัวบักใหญ่นึง
คือมอกรุงเทพความจริงชาวบ้านเราเนาะ
อืม
โอ้ยนะของอะไร
ค่าเทอมเขาต้อง จ่ายเองหมดเนาะเอกชนอะไรใช่ไหมต้องสูงใช่ไหม
โอ้โหมองเทพด้วยโอ้โหค่าเทอมแพงแหละ
ค่าห้องค่าอะไรก็ลูกจะจบ
อืม
คือความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยอยากให้ลูกได้ดีเนี่ย
ครับ
ทนกันทุกอย่างค่ะจนแกมีทุกอย่างแกแบบจากมีรถรถตู้ แกก็ทุกคนก็ผ่อนกันหมดอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าราชาเงินผ่อนก็คือสาวโรงงานนะคะ
อืม
ครับ
จริงๆอ่ะ
ทนทนจะลูกเรียนจบมันเนาะ
ทุกคนผ่อนหมดนะ อยากได้อะไรต้องผ่อนเอานะถ้าไม่มีเงินสดก้อนตุ้มมันตู้มันไม่มี
อืม
ต้องผ่อนทุกคนแล้วก็ เสร็จแล้วปั๊บแกก็ลูกชายคนหนึ่งคือเขาขายของออนไลน์
อืม
แล้วทีนี้คือพ่อแม่อยากสนับสนุนอาจจะเรียนไม่สูงคนนี้อาจจะเรียนไม่สูงแต่ว่าอยากจะให้ลูกแบบ เออถ้าลูกไม่เรียนแล้วก็มีงานมีงานมีการเป็นแบบว่าขายของออนไลน์
ครับ
จะดีขึ้นไหมอะไรอย่างนี้แกออกรถให้เลย
อืมคันนี้ป่ะ
ดาวรถใช่ค่ะคันนี้ดาวให้ให้หลานเลยแล้วก็ให้เขาอ่ะใช้ขน
อืม
สินค้าที่เขาขายออนไลน์เนาะเป็นที่นอนหรือเปล่าไม่รู้ตอนนั้นอ่ะจำไม่ได้เป็นที่นอนแล้วก็
ครับ อืม
คืออยากให้ลูกมีอาชีพเป็นของตัวเองและมันได้ดีแต่กำลังไปได้ดีเขาเก่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะเสียหลักตรงที่ครอบครัวจะ
อืม
ล้ม ก็เลยหยุดชะงักส่งงวดรถตรงนั้นเสร็จแล้วก็เลยป้าแกก็เลยเอาไว้ที่กรุงเทพ
อืม
มันก็มีทั้งมีรถสองคันรถตู้ด้วยรถกระบะด้วย
ครับ
แล้วแกไม่ไม่ค่อยได้ขี่ไงรถกระบะ
อืม
ก็ทุกครั้งก็จะเคลมก็จะเคลมปัญหาหนูกัดสายไฟเพราะว่าจอดทิ้งไว้
อืม คันนี้เนาะอืม
ใช่ไม่ได้ขี่อะไร
ครับ
ก็รถตู้แกก็จะกลางคืนเนี่ยแกจะวิ่งงานประจำคือส่งของ
อืม
ส่งของลูกชิ้นพวกอะไรเงี้ยพอเสร็จจากงานกลางคืนปั๊บก็จะนอนประมาณชั่วโมงนึง สองชั่วโมง
อืม
ก็ไปรับพนักงานรถตู้รับพนักงานเช้ากับเย็น
อืม
เสมียนแล้วกลับมาพักคือก็ทำงานอย่างนี้ตลอดค่ะ
ครับ ทำมาหลายๆปีเนาะ
โอกาสเที่ยวนี่ไม่มีเป็นคนที่
อืม
ไม่เที่ยว
เก็บเงินอ่ะเก็บเงินเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตของครอบครัว
ครับ
บ้านหลังละ
อืมขนลุก
แพงอยู่นะหลังใหญ่แต่
อืม
กู้เงินมาแล้วก็มาทำบ้านแล้วก็ผ่อนค่ะ
อืม
จนมันหมดไปทีละอย่างทีละอย่างอ่ะ
ครับ
มันเป็นความที่เราเขาเรียกว่า
สุดยอดมาก
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ย อะไรลุง
กินน้ำกินน้ำ
น้ำ
โอเค
คอแห้ง
โอ้ยขัดขัด
หัวคอ
ก็
กำลังไปดิ
เราเราพูดถึงคนที่เขาเขาตั้งใจทำมาหากินน่ะ
ครับ
ซึ้งค่ะซึ้งขนลุก
เขาตั้งใจทำมาหากินนะ ไม่ใช่ว่าเอ่อรถเนี่ยไม่ใช่ว่าให้น้องใช้ฟรีๆ
อืม
ดูแลหลานด้วย
ครับ
อืม
แล้วเห็นว่ารถนี้ไม่ได้ใช้งาน
ครับ
ก็เอามาให้ลุงเนี่ยใช้ไปไหนจะได้สะดวกเพราะว่าของลุงเป็นแคปใช่ไหมมันจะแคบเราเดินทางไกลอย่างนี้โอ้โหนอนนอนนั่งเบียดกันไป
ใช่
ก็เลยเอาสี่ประตูนี้มาให้ใช้
เอาแสดงว่านกยูงจะมาอยู่นี่ถาวรแล้วหรือไงครับนกยูง
ก็อันนี้ก็บินไปบินมาเหมือนนกอะค่ะ
อ๋อครับ ก็เลยก็เลยมาอยู่นี่แล้วเอารถคัน่นี้มาให้ใช้เนาะ
ใช แต่ลุงให้เอาแต่ป้ากับลุงอะแกเอามาให้ใช้
นี่นกยูงมีรถประจำตำแหน่งแล้วนะครับเป็นรถสี่ประตูคันนี้นะครับเป็นรถของพ่อแม่เขาเอง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลุงลุงพลเนี่ยน้องชายของเขาอ่ะ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่พี่น้องเขาเอื้อเฟื้อกัน
อ๋อ
แต่ก่อนไม่ใช่ว่าเพิ่งเอามาให้นะแต่ก่อนก็อยากให้เอามาแต่แรกๆแล้วแต่ลุงบอกว่ารถผมก็มี
ครับ อ๋อ อ่า
ไปไหนก็ได้
ครับ
ลุงก็เกรงใจพี่สาว
ครับ
ก็ไม่ได้เอามา แต่บางทีหลังๆมาเรามีงานใช่ไหมลุงไปงาน
รำคาญตาโจ
อะไรที่มันไกลๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะคนก็ไปด้วยมันนั่งลำบาก
เอา
ก็เลยเอาโอเค ให้ไปเอาก็ไปเอา
ครับ
แต่ก่อนจะไปเอาเนี่ยคือมันเคลมนะเพราะว่าจอดทิ้งไว้
อืม
กระจกอารมณ์พัดกระจกมา โดนหลังคาอะไรไม่รู้เป็นรอยไปหมด
โจสองหัว
อืม
แล้วก็เอาไปเคลมเพิ่งออกมาก็เลยเอามาเลย
ว่าอะไรห้าหัวนุ่นสองหัวที่ไหน
โจสองหัว
ห้าหัว
มันต้องเคลมทุกครั้งคือไม่ใช่เคลมเพราะว่าอุบัติเหตุหรืออะไร
ครับ
เคลมเพราะว่าจอดไว้แล้วมันเสียหาย
อ่า ครับ
ก็เอาไปเคลมแล้วก็เลยให้ลุงเอามาเลย เพิ่งออกจากศูนย์มาเนี้ย
อ๋อ ครับ
เราถ้าใครไม่ไม่เข้าใจอะไรก็ไปเช็คที่ศูนย์ได้นะคะ
ห้าปี
ว่าจริงไม่จริงนะ ก็เช็คได้หมดแหละ ว่ารถนี่ออกมากี่ปี
ผมขอซื้อเพิ่นยังไม่ขายเลย
รถคันนี้แสดงว่าผ่อนเจ็ดปีไหมครับผ่อนระยะยาว
ใช่ น่าจะใช่นะป้าก็ไม่
เออเพราะ
ไม่ไม่
แน่ใจ
ว่ามันต้องเจ็ดปีแล้ว
ไม่ถึง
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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถึง
เหรอกี่ปีน้องโย
ไปหากินครับ สักครู่สักครู่ปี
ห้าปี
ห้าปี
อ๋อผ่อนอ๋อผ่อนห้าปี
ใช่
หมื่นกว่ามัน
ยังเหลืออีกสองปีเนาะยังต้องผ่อนอยู่นะครับ
ใช่ การทำมาหากินของคนบางคนเนี่ย
อ่า
ด้วยความยากลำบากนะคะ ด้วยความอดทน
ครับ ครับผม
ไปละจะไปละค่ะ
เอา
โอเคครับ
ลุงพลลุงเอาโอเคขอบคุณป้าแตนนะครับที่เปิด
รถเคลียร์แล้วนะครับผม
เปิดเคลียร์ประเด็นนะ
โอ้
ว้าย
ย
แกล้งกันเด้โอ้ผ่อนไปสองปีนะครับรถสองคันอยู่
เอารถไปคืนเขาก่อนไม่ใช่ของเราเนี่ย
<laughs> ไปแล้วนะคะลุงไปแล้วเอารถไปคืนค่ะ
มา จะออกซื้อตัวนี้หลายคน
เอาอีกแล้วเสียงดวงอีกเหรอ
อ่ะอย่าออก
หยังล่ะน้อง
ใช่ไหมค่ะ